เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าควีนบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ครับยังคงแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ทำผลงานไร้เทียมทานกับต้นสังกัดอย่างวองเดิร์ฟนองซี่ทีมดังในลีกฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับล่าสุดเนี่ยพิมพิชยา ก๊กรัมย์ครับ นำทีมลงแข่งขันในลีกเป็นนัดที่สี่เกมดังกล่าวเนี่ยเป็นเกมที่วองเดิร์ฟนองซี่เปิดบ้านรับการมาเยือนของแซงดีเอเดโวนะครับซึ่งก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยนองซี่โอ้โห ผลงานไร้เทียมทานจริงชนะสามนัดติดยังไม่เสียเซตเลยและเกมนี้นะครับเล่นในบ้านแน่นอนทีมของควีนบีมก็ตั้งเป้าที่จะต้องคว้าชัยชนะให้ได้นะครับ ซึ่งนัดนี้นะครับควีนบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ยังคงเป็นตัวหลักนะครับสวมเสื้อหมายเลขสิบหกประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมอย่างโรบินสันแมเดลินคาซี่เอเลนานะครับยังมีโววิชมาการเรสด้วยมีฟิโลอาเนีย แล้วก็ในส่วนของโตเปเต้ปาโดไอเม่ด้วยนั่นเองครับเรียกว่าผลงานของน้องซี่ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่ ผลงานเดือดนะครับผลงานสุดยอดจริงๆซึ่งต้องบอกว่าคู่แข่งนะครับแซงดีเอเดวอฟเนี่ยผลงานไม่ค่อยสู้ดีนะก่อนเจอกับวองเดิร์ฟนองซี่เนี่ย ลงสนามสี่นัด เอาชนะได้แค่เกมเดียวแล้วก็แพ้มาสองนะครับดังนั้นเนี่ย เกมนี้วองเดิร์ฟนองซี่ดูดีกว่าเห็นๆนะครับแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะครับไล่เลียงแต่เซตแรกคือจุดที่น่าสังเกตของเกมนี้คือควีนบีมเนี่ย ไม่ค่อยได้ตบทำแต้มสักเท่าไหร่ตบแต่ก็เจอดักเจอบล็อกได้นะครับแต่ความโดดเด่นของควีนบีมคือ เรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความนิ่งนะครับคือเล่นเกมรุกอาจจะไม่โดดเด่นเกมรับก็ช่วยทีมได้ในเซตที่หนึ่งเนี่ยน้องซี่ปราบเอาชนะ ทางฝั่ง แซงดีแอ เดอโวไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับเข้าสู่เซตที่สองนี่เป็นเซตที่ต้องบอกว่า วองเดิร์ฟนองซี่นี่เหนือกว่าเห็นเห็นนะครับระเบิดฟอร์มยำยับใส่ผู้มาเยือนเละเลยครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง แล้วก็เล่นในเซตที่สามเนี่ย สูสีกลับมามันเหมือนเซตแรกมากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายก็เจอความเหนียวแน่นและความเก่าของวงเดิร์ฟนองซี่นะครับ ปราบไปอีก ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ส่งผลให้จบ สามต่อศูนย์ เซตเลยครับ คือตอนนี้ผมพูดได้เลยนะว่าวงเดิร์ฟนองซี่นี่แข็งแกร่งทุกอนูนะครับตัวตบทำแต้มก็ทำคะแนนกันแบบรัวๆเลยทีเดียวโดย top score ของเกมนี้นะครับตกเป็นของโรบินสันแมเดลีนนะครับทำไป สิบสอง แต้มนะครับรอง top score ก็คือโตเปเตปาโดไอเม่นะครับ สิบเอ็ด แต้ม แล้วก็ยังมี วอลวิช มาการเรสเจ็ดแต้มนะครับส่วนควีนบีมของเราครับแต้มอาจไม่สูงทำไปหกแต้มนะครับแต่ว่าส่วนร่วมกับทีมถือว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจากชัยชนะดังกล่าวเนี่ย ส่งผลทำให้วองเดิร์ฟนองซี่สถานการณ์ปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของตาราง นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับคว้าชัยชนะสี่เกมรวดนะไม่เสียเซตเลย เก็บสิบสองคะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูงของตารางได้แบบสุดยอดยอดสุดกันเลยทีเดียวนะ นับตั้งแต่เอาชนะเบซีเยอร์ไล่มาถึงเลกาเนสเกมที่สาม และก็เกมล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าโอ้โห เป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้างมากๆเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของควีนบีม คือบอกได้เลยมาถึงณจุดๆนี้เนี่ยนะครับตัวของเธอ ลงต่อเนื่องนะครับเป็นเกมที่สี่ติดต่อกันแล้วนะแล้วก็ค่าเฉลี่ย ในการทำแต้มของควีนบีมเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเกมล่าสุดเนี่ยหกแต้มนะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี เกมที่เจอกับชามาลีเย่เกมนั้นควีนบีมก็ทำไปถึงสิบสองแต้มนะครับแล้วก็เกมที่เจอกับเลกาเนสควีนบีมก็ตบไปสิบสองแต้ม ส่วนเกมแรกที่ประเดิมเล่นในลีกฝรั่งเศสกับเบเซียนะครับตอนนั้นนี่ควีนบีมได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับแล้วก็ทำไปถึงสิบเจ็ดแต้มเลยทีเดียวภาพรวมดูดีครับแล้วก็ต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับสี่นัดที่ออกมาเนี่ยนะครับในลีกของฝรั่งเศสนะแฟนๆก็ พูดถึงกันเยอะว่าการที่ วี เอ็น วี บี นะครับต้นสังกัดของบีมเนี่ยมีการทุ่มจ้างนักกีฬา ที่มีฝีไม้ลายมือเข้ามาหลายคนเนี่ยมันก็ทำให้ทีมมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งเสียงชื่นชมตัวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับที่เรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับในฝีมือมากๆเลยนะครับคือเข้ามา แล้วก็มาเป็นตัวช่วยมาเป็นตัวแบกสำคัญเกมรุกไม่ดีอาจจะมีเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับแล้วก็มีการคอมเมนต์พูดคุยอย่างชัดเจนว่ากระแสแฟนๆในสนามเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านของ วี เอ็น วี บี เนี่ยนะครับมีแฟนๆมาให้การสนับสนุนน่ะคือพอทีมยิ่งชนะนะครับก็ยิ่งเป็นที่พูดถึง มากๆเลยทีเดียวก็แสดงความยินดีกับควีนบีมด้วยนะเรียกว่าเป็นสีสันในลีกฝรั่งเศสไปแล้วอ่ะแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าหนทาง ยังอีกยาวไกลนะสำหรับวงเดิฟนองซี่เนี่ยเดี๋ยวจะมี คิวลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ จะลงสนามอีกครั้งก็คือในวันที่ เก้า พฤศจิกายนหูเกมนี้น่าจะสนุกครับเพราะว่าจะได้เจอกับรองจ่าฝูงอย่างมูลูสนะครับซึ่งน่าจะเดือดน่าจะมันครับคุณผู้ชมคิดว่าควีนบีมจะนำแบบม้วนเดียวจบหรือไม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ผมขออนุญาตปิดท้ายกับเส้นทางของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมกันหน่อยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย เข้าสู่รอบตัดเชือกแล้วนะครับแปดทีมคราวนี้จะต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะที่ตกรอบนะครับซึ่งสาวไทยของเรานะครับหลังการันตี ในการจบรอบจัดอันดับรอบแปดนะครับก็คือเป็นแชมป์กลุ่ม F นะครับก็มาประกบคู่ เจอกับกาตาร์นะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยก็น่าสนใจน่าติดตามเชียร์แบบสุดๆเลยเพราะว่าโอ้โหรวมนักกีฬาเก่งๆที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นสุภาวดีพันวิไลวิศรุตาเสงนา ยังมี ณัฐวรรณผาไทยสงฆ์ด้วยนะครับณัฐริกาวสารสติธรเจนตะนะครับรวมไปถึงศิลการดาใจดีด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนตอนนี้ทีมไทยของเรานะครับเป็นติงลุ้นเหรียญทองในการแข่งขันรายการนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดนะครับโปรแกรมในรอบแปดทีมสุดท้ายคลอดออกมาแล้วนั่นเองนะครับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ได้ชมและเชียร์สาวไทยแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดเอเชียนยูธเกมเนี่ยนะครับจะเจอกับกาตาร์ซึ่งยืนยันเวลามาเป็นที่เรียบร้อยว่าจะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาของประเทศไทยนะครับ ส่วนคู่อื่นๆเนี่ยก็ไล่เลียงตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็นอิหร่านเจอกับฮ่องกงนะครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นเกม ระหว่างอินโดนีเซียนะครับจะพบกับจีนซึ่งก็จะแข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็อีกหนึ่งคู่ก็คือไชนีสไทเปครับจะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับอย่างที่บอกว่าในรอบนี้นะครับคือรอบแปดทีมเต็มๆคือแพ้ก็ ตกรอบเลยนะครับทีมที่ชนะก็จะเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ยืนยันการันตีนะครับฝั่งหลับทีมฝ่ายหญิงเนี่ย จบอันดับสิบสองมาแล้วนะครับนั่นก็คือในส่วนของคาซัคสถานส่วนอันดับสิบเอ็ดก็คือจอร์แดนอันดับสิบเป็นบาเรนนะครับและอันดับที่เก้าคือเกาหลีใต้ ดังนั้นนะครับณวินาทีนี้ต่อจากนี้ทุกเกมนะครับสาวไทยของเรา ห้ามแพ้เด็ดขาดถ้าหากจะลุ้นเหรียญเนี่ยอย่างน้อยต้องชนะอีกสองเกมโดยกลุ่มของไทยเราเนี่ยนะครับก็จะไปไขว้นะครับเจอกับผู้ชนะ ระหว่างอินโดนีเซียและก็จีนนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลไทยของเราเนี่ยได้ลุ้นแบบจัดๆไหนๆพูดถึง ทีมวอลเลย์บอลหญิงแล้วนะก็ต้องมา ชมและเชียร์วอลเลย์บอลชายกันหน่อยนะครับวอลเลย์บอลชายไทยของเรา ก็จะลงทำการแข่งขันในเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับเจอกับซาอุดิอาระเบียด้วยในรอบแปดเช่นกันทีมชายก็ได้ลุ้นนะครับทีมหญิงยิ่งได้ลุ้นนะครับจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับแล้วก็ทุกการแข่งขันก็สามารถรับชมผ่านทาง YouTube นะครับหรือเอาชัวร์ๆก็ทาง Stadium ที เอช ให้ได้ติดตามนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ